ขายกันไม่แพง
สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc อิหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี Fc ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ เมื่อนี้นะครับหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตลาดหัวถนนนะครับ บางพลีสมุทรปราการนะครับห้าโมงเริ่มขายบัตรนะครับห้าโมงเริ่มขายบัตรแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บ่ทันได้ให้เข้าไปนะครับ เพราะว่ารอเคลียร์ข้างในนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับก็จั่งสิปล่อยคนเข้าไปนะครับก็มีพี่น้องเฮานะครับ มาซื้อบัตรไว้นะครับก็เห็นหลายเติบแล้วนะครับ มาซื้อบัตรไว้อ่าซื้อไว้พอเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยเข้าไปนะครับก็จะได้เข้าไปได้แบบสบายนี่อ้ายเราก็ซื้อแล้วนี่นะครับอ้ายเราก็ซื้อแล้วนะครับอ้ายเราอยากเข้าไปอ่าซื้อผลไม้เต็มเลยนะครับเอาปั๊มไว้ปั๊มไว้ <laughs> สงสัยสิเอาแนวกินไปฝากอ่า <laughs> สิเอาแนวกินไปฝากเอ่อทีมงานสาวน้อยหลังฮ้านนะครับอ้ายเราเข้าไปก่อนนะครับนี่ทยอยมาซื้อกันเรื่อยๆนะครับทยอยมาซื้อกันเรื่อยๆหน้าเวทีมื้อนี้นะครับบรรยากาศกำลังพอดีพอดีนะครับอ่าช่วงนี้แดดร่มลมตกแล้วนะครับ อากาศกำลังพอดีนะครับนี่พี่น้องเฮาก็ทยอยมาซื้อบัตรซื้อตั๋วโอ้ตัวน้อยก็มาเบิ่งนำตัวน้อยๆก็มาเบิ่งหมอลำเป็นอยู่ <laughs>
ဝယ်ထားလည်းရတယ်။အော်ညကြလို့ရှိရင်ဟိုဖြစ်တယ်တဲ့လူများတယ်။อืมဝင်ဟုတ်လား။ဘယ်နှကလဲ။
สามใบมาซื้อไว้
เอาสามใบ
<laughs> จักหิ้วหยังเป็นหิ้วหยังเลย <laughs> ตัวน้อยๆก็มาเบิ่งหมอลำมาซื้อบัตรไว้นะครับ ทีมงานใบเฟิร์นโปรโมชั่น <laughs> เพิ่นมาเป็นผู้จัดใหม่แต่ก็บ่ใหม่ดอกคำว่าอยู่ในวงการก็ประสบการณ์หลายเติบอยู่นะครับนี่นะครับ บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมาม่วนนำกันเด้ออันพากันมาแต่เว้นนะครับ อ่า เริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มปล่อยให้เข้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านหน้าเวทีมาอีกแล้วนะครับ มาตั้งแต่เวนเวนเลย มาตั้งแต่หัวเวนเลยนะ อีหลาบ่ทันมานะครับ เดี๋ยวอีหลามาก็จั่งสิไปถ่ายอีหลา มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับ
ให้คุณลองขายกันไม่แพงเชิญพิสูจน์ความอร่อยกันได้เลยนกกระทาย่างสูตรเด็ดรสชาติถูกปากราคาถูกใจ เชิญมาแวะ
เริ่มขายบัตรแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ด้านในเรียบร้อยนะครับ ปล่อยคนเข้านะครับ ก็จะต้องรอค่ำในจักหน่อยเป็นธรรมดานะครับ ว่าเพราะว่าพี่น้องเฮาก็เฮ็ดงานโรงงานนี่คันมันสิแน่นอีหลีก็ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ คนสิแน่นหน้าตู้หน้าตั๋วอีหลีนี่ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับ
สูตรเข้มข้นรสชาติถูกปากราคาถูกใจนกกระทาใหม่ๆสดๆจากฟาร์มหมักด้วยซอสสมุนไพรเข้มข้นย่างด้วยเตาถ่านด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะย่างให้สุกพอดีกลิ่นหอมชวนกินนกกระทาย่างสูตรเด็ด
ขายตั๋วขายบัตรแล้วนะครับ พี่น้องเฮาก็ทยอยเข้ามา
ลองชิมสักนิดจะติดใจเรื่องนกกระทาย่างรสเด็ดต้องยกให้ลุงอ่างลุงอ่างนกกระ
ด้านหน้าก็ขาย
ลองขายกันไม่แพง
เสื้อผ้าขายรองเท้าขายอาหารการกินนะครับสวัสดีครับ ซื้อตั๋วหรือยัง
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ซื้อตั๋วหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังอ๋อมากี่คนครับ
มาสองคนรอเพื่อน
รอเพื่อนอีก แสดงว่ามา
เพื่อนกำลังมาหลายคนอยู่
คนเหนือบ่
คนอีสานจ้า
แน่คือว่าวขึ้นเหนือแท้
เอาผู้ใดเห็นก็ว่าแต่คนเหนือเนี่ยมันคนมันสวยนะคนภาคไหน
สวัสดีครับ คนคนบุรีรัมย์บ่โอ้ว่าวคือทางภาคเหนือเนาะ
จ้า ผู้ใดเขาก็ว่าข่อยงามคือคนทางเหนือ
โอ้ <laughs> โอ้ยแม่นคัก <laughs> ผู้ใดก็ว่าข้อยงามคือคนทางเหนือเพิ่นว่า
เอาเอาพระเจ้าทักข่อยแล้วว่า
เออ
เจ้าอันเอ๊ะนั่งรถเมื่อบ้านตะกี้เนาะนั่งรถไฟใช่ไหมเจ้าไปสายไปบุรีรัมย์ไปเที่ยวบ่จ้า
ครับ เออ
ไปบ้านข่อยนี่แหละเอ้าเจ้าคือคนทางเหนือเจ้าคือไปอีสาน <laughs>
เคยเบิ่งสาวน้อยจักเทื่อแล้ว
จักเทื่อวะ
ป๊าด จักเทื่อนับบ่ได้
สี่เทื่อนี่
สี่เทื่อนี่ แสดงว่าคันมาแถวนี้นี่ต้องมาเบิ่งตลอดเลยบ่หรือ
พู้นเด้ข่อยมาแต่ฝั่งทางพู้นพระสมุทรเจดีย์พู้นเด้นี่ข่อยนำมานี่
บ่
อืม
มาแต่ไสนะ
สมุทรเจดีย์
โอ้
พระประแดงพู้น
สมุทรเจดีย์พระประแดง
พระ อืมพระสมุทรเจดีย์
ครับ สี่เทื่อแล้ว เพิ่นว่าเบิ่งสี่เทื่อทั้งเทื่อนี้ อ่า บ่เบื่อบ่
บ่เบื่อเฮ็ดหยังก็ได้โทรศัพท์ข่อยก็มีแต่อุ๋งอิ๋ง
ในโทรศัพท์ข้อยมีแต่อุ๋งอิ๋งพี่น้อง
เออข่อยก็มีแต่คลิป อั่น
ของแท้ตัวนี้เอฟ
มีแต่คลิปอั่น
ซี
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
เอ้า มันคือบ่โทรเอาเอาว่าซั้น
เอาล่ะว่าตานี้ อ่า คันเว้าเรื่องความงามน่ะลืมเบิด
จั่งซั้นตั่ว บ่ทันฮอดยิงข้อย ไปเอา จ่ายค่า
มายังอุ๋งอิ๋งอ่ะ
จ่ายค่าลูกชิ้นนำ
โอ้ฮะ
อุ๋งอิ๋งว่าอั่นมาแล้วบ่
อุ๋งอิ๋งมาแล้วบ่จ้ะ
อุ๋งอิ๋งบ่ทันมาครับ เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะครับ
แล้วก็มาดอก นี่เลยมาแต่อุกอั่งนี่ก่อน
อุกอั่ง
อือ
<laughs>
ช่องไหนเนี่ย
ช่องดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน
บ่ อ๋อ สาวน้ำยืนน่ะ
สารน้ำยืนแล้วก็อยู่บนแหละ
เอ้า อั่นข้อยก็เบิ่งคลิปเลาดีดีเดะ
แม่นครับ
บอกเลามาจ่ายเงินค่าเบิ่งข้อยแหน่เด้อ
บ่
ค่าโทรศัพท์
จ่าย
เพราะข้อยได้เติมเน็ต
จ่าย จ่ายค่าให้เราจ่ายค่าเน็ตให้บ่
อ่ะแล้วเราเราไปไสล่ะ
ฮะ
เจ้าคือได้มาถ่ายแทนเรา
เลาบ่ได้มา เลารับ รับส่งลูกติล่ะ ลูกไปโรงเรียน
เจ้าเป็นหยังนำเลา เจ้าเป็นพระสวามีเลาติ
ผม ผมเป็นพระ ส <laughs> เว้าคืออ้ายกานต์ชัยแท้ พระสวามี
เอ้า ข้อยก็เบิ่งคลิปเลาดีดีเดะ บอกเลามาจ่ายค่าเน็ตให้ข้อยแหน่เด้อ
บ่ เออ เดือนละเท่าใดล่ะจ่ายค่าเน็ตน่ะ
ฮะ เดือนละสี่ร้อยพู้นเดะ
เดือนละ เดือนละสี่ร้อยสาวน้ำยืนเอ๊ย
เออ
เออ เอื้อยเลาเบิ่งเจ้าดีดีมาจ่ายค่าเน็ตให้เลาเด้อ
ตื่นเช้าขึ้นมาข้อยก็เบิ่ง
อืม เดือนละสี่ร้อยว่าซั้น
เออ ค่าเน็ตข้อยเดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ๊ยคัน คันสิจ่าย คันสิจ่ายให้ เอฟ ซี เบิดซุคนเลาก็
โอ๊ย จ่ายแต่ข้อยผู้เดียวนี่ล่ะ
เอาใจ
จ่ายแต่อีแม่ผู้เดียวนี่ก็พอแล้ว
โอ้ <laughs> อ้าว
แล้วข้อยมา ข้อยมาบ้าหมอลำตอนเฒ่าเลย
โอ้ มาบ้าตอนใด เอาให้ถามแหน่
บ้าตอนอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
บ้านน้ำอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
อีหลีนั่นบ่
เอ้า เว้า เว้าก็เว้าเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
อีหลีอีหลอนี่ล่ะนั่งแท็กซี่มาสองร้อยพุ่นนี่
ก็รู้จักเลามาตั้งแต่สมัย อั่น พ่อสงกรานต์เลาเบิ่งพู้นล่ะ
พ่อสงกรานต์
ก็เบิ่งมาแต่เนาะ
ครับ
แต่คนห้าสิบขึ้นเนาะ
อาๆ
เออเขาก็เบิ่งมาแต่พู้นล่ะ
ๆ ครับ ครับ
บัดนี้ก็ แต่ว่าก็บ่เคยว่ามาเบิ่งมาหยัง บัดนี้มาเห็นอุ๋งอิ๋งมาออดิชันนี่ล่ะ
เออ
ข้อยมามักรอยยิ้มเลานี่ล่ะ ยิ้มแพ้แว้อยู่หน้าล่ะ
<laughs> เพิ่น
รอยยิ้มเฮ็ดหน้าแพ้แว้อยู่ที่เพิ่นนั่งคุยกับบอสโจนั่น
พ่อ พ่อเพิ่นว่าแบ้น้อย เพิ่นว่าจั่งใดเกาะมื้อนั้นน่ะ
เออข้อย ข้อยก็เลยมักมาเลย ข้อยก็เลยมาเบิ่งตลอด
อืม พ่อพ่อ พ่อเพิ่นเอิ้น เอิ้นแบ้น้อยเพิ่นว่า
เออแบ้น้อย โอ้ ลูกข้อยก็ตารักอยู่ ไปเอิ้นลูกข้อยแบ้น้อยพะนะ
แบ้แบ้น้อยนี่ล่ะสิพาพ่อรวยเพิ่นว่า
รวยอีหลี
รวย
<laughs> รวยอีหลีว่าซั้น
ข้อยก็ยังว่าโอ๊ย
โอ๊ยเจอ เอฟ ซี ของแท้พี่น้องนะครับ <chuckles> คนบุรีรัมย์ ผมได้ยินสำเนียงเห็นผิวเห็นหน้าคิดว่าเลาเป็นคนเหนือน่ะนะ
เออ
ผม
คนผู้งามเปิ้นเวินจั่งซี้ล่ะ
ทายผิด <laughs>
บุรีรัมย์เหนือสุรินทร์บ่
เหนือสุรินทร์
บ้าบ่เหนือสุรินทร์จั่งใดก็เหนือโคราชตั่วเนาะสู
<laughs>
ศรีสะเกษก็บ่ทันฮอดเดะล่ะ สุรินทร์ก็บ่ทันถึง
อ้าว
เอามันก็ถึงก่อนบุรีรัมย์มันก็ถึงก่อนสุรินทร์มันก็เหนือสุรินทร์
<chuckles> เออ
เอ้า มันสิเหนือจั่งใดมันก็ใต้ตั่ว
อันนี้
เออ ก่อนสิขึ้น ก่อนสิขึ้นสูงก็ต้องไต่ก่อนล่ะวะ
แม่น
เออ อีนางนี่ก็ดาย
อั่นหมู่สิมานำอีกจักคนนี่
อั่น หมู่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นอยู่แถวนี้ หลายคนอยู่
อ๋อ บ่
อืม
เอ้า ม่วนนำกัน เฮ็ดจั่งใดบัดตานี้ ขากลับสิกลับจั่งใด
ขากลับข้อยก็สินอนแอมแปบ้านหมู่แถวนี้ล่ะเออ
โอ้ บ่ยากเนาะมีหมู่อยู่
มันเดิกเนาะเลิกเดิกเนาะ
เออ แม่น มันดึกเนาะ
เดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋งไปส่ง
<laughs> เอ้า <chuckles> ไปหาบอสโจติล่ะมื้อนั้นเลาไปส่งผู้ใดเกาะ
ให้พ่อโจไปส่ง
มื้อนั้นเลาไปส่งวาสนาบ่หรือผู้ใด <laughs> ฮะ
ข้อยสิให้บ่าวเอกไปส่ง ข้อยสิให้บ่าวเอกไปส่ง
บ่
เพราะว่าบ้านข้อยอยู่ใกล้อยู่ใกล้สาวฝน
อยู่ใกล้สาวฝน
อีหลีนั่นบ่
เอ้า อีหลีล่ะเนาะ
ต้อง
เอาสาวฝนอยู่นี่เนาะ
อยู่คนละ สาวฝนสาวฝนอยู่อันนั้น
ต้อง
อันหยังเกาะ อั่น หมู่บ้านอัน
ลืมชื่อ
วิเศษสุข
เว้า
วิเศษสุข
เว้ามาเว้าไปนี่จักเบิดในวงนี้เนาะเบิ่งทุกคลิป <laughs> เอ้า
อ้าว รู้จักกันแหล้วเนาะ
จังใดเบิ่ง
คันมีโล่สิให้เลาอยู่แฟนพันธุ์แท้อีหลีนี่
โอ๊ย ข้อยบ่เอาโล่ข้อยเอาแต่ค่าเน็ตก็ยังว่า
<chuckles> ตำแหน่ง ตำ <laughs> สาวน้ำยืน <chuckles> เจ้าฟังเด้อนี่
ข้อยว่า บ่บ่อยากได้บ่อยากได้โล่ได้หยังดอกข้อยอยากได้แค่ค่าเน็ตพอได้เบิ่งซุมื้อ
เออ เออ <chuckles> เอื้อยเลา ให้เจ้าจ่ายค่าเน็ตให้เด้อสาวน้ำยืนเด้อ
ไปติดไวไฟให้โลด
<laughs>
เอา Wi-Fi น่ะพี่ติดแล้ว พี่อยากได้แต่จ่ายค่ารายเดือนเออจ้าขอบคุณ
เอาๆขอบคุณหลายขอบคุณหลายโอ้คนเว้าม่วน คนอารมณ์ดีเนาะ เออ หน้าเวทีก็คือสิม่วนหมดแนวนี้ล่ะมื้อนี้
เอ้า ก็นี่ล่ะหน้าร้านบ่ย้านผัวเนาะ ให้ผัวนอนอยู่บ้านเจ้าของก็บ่
<laughs>
หัวส่งแท็กซี่พ่อ
หน้าร้านบ่ย้านผัวเพิ่นว่า
ให้ผัวส่งขึ้นแท็กซี่มาพู้นเดะนี่
โอ้
เออ
คือได้ผัวดีแท้ เฮ็ดโล่ให้เลาแหน่เด้อ
พอดีสิอยู่นำบ่เนาะ ฮะ
สามีแห่งชาติเด้อ
พอดีสิอยู่นำติเนาะ ข้อยก็ลักหนีตั่ว
<laughs> อ้าว ขอบคุณหลายเอื้อยสวัสดีครับ
จ้า
ม่วน ๆ นำกันเนาะ โอ๊ย แต่แม่นคัก
อย่า